เฮ้ย จ้า ตา ไงเนนาโกนเมียนปริงเนโกนเมียนาเจ้าเวียสนา เฮ้ย จ้า เนประกอบใจโกนเมียนปริงประกอบใจโกนาเป็นเวียสนา โมจูบจุ่มแม่เยาใหญ่ตา โมจูบจุ่มแม่เอาใหญ่ตา โกนโม เนนนับ โกนโม เนนนับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ่า อ่า โอ้บา สาธุเมตตารางวัลนายโกนมานายเอ้ยจำนวนนายจะมา คุย มานายดักไอ้น้อยโกนมานายเอ้ยจำนวนนายจะมา คุย อรกุนเนมานายไร คุณสมอรกุนเนมานายไรโอ้ยมานายเมียนเนแต่ความสุข เอ้ยเมียนแต่ความสุขเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ่า อ่า กันติงโอ้ยเอ้ยเนี่ยเอ้ยกันติงไอ้เน่งเน่ง กันติงกันติงเจ้าเอ้ย อะไรเอ้ยกันติ จะจะนิ่งนิ่งมองเดินนาวาเดินจริง มองเดินนาวาเดินจริง ก็ต้องปริงจะเวียสนา ไม่รวยก็มาได้โอยติดห้าสิบโอ้ยเมบ้านวิ่งกับพรำเลียนนะเมเด้อ จ้า น่ารางวัลอะไรก็เริ่มกัน มาแล้ว โอ้สกูระยะของเจ้าเลย การีปการุยเนี่ยเอ้ยการีปการุย โอ้บนมันได้ที่ก็รุยจะไหม การีปการุยเนี่ยเอ้ยการีปการุย เนี่ยนาจะเดินกรอย เนียงนายจะเดินรอย หรือปากกา พองพองเนียงหรือปากกาเจ๊พองพอง เฮ้ย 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 โอ้สรุยางน้องแม่เนาะ โอ้ชนะพนีก็ไม่จ้าเนื้อก็ไม่เลิก อารอบนี้เมา อ๋ออีนาเกาอีโนตรา เอาโยกาววัดตุกเนื้อดำเนินบอนสิ เฮ้ยเฮ้ยอ่าขยับจังหวะบอนได้เหรอ โอ้ยเพื่ออย่าโยกตัวเลย จับโอนโอดาลาปื้ม โอนจะเพิ่มนะว่าดาลทำไมทำไม จับโอนโอดาลาปื้ม โอนจะเพิ่มนะจะดาลทำไมที่นากระมงแม่จะเนียงสไร เรียกว่าบองแตกเราจะกระเด้งกระเด้ง เฮ้ยเฮ้ยอ่าจริงตัวเองก็พูด จ้า จ้า โอ้เลือนนาโอ้ยเอ้ยเนี่ยเอ้ยเลือนโอ้ยนักรือกรึก อ่า โอ้เลือนนาโอ้ยเอ้ยเนี่ยเอ้ยเลือนโอ้ยนอกรือกรึกเนี่ยเอ้ยบองตั้งแต่เด็กนึก เนี่ยเอ้ยบองคือกระบอมแม่เองตรกกระสังเยอะ เฮ้ยอ่า วันลือสำลีไงก็จำโมเนอะ เออแต่เมินก็แต่กึดเราก็แต่กึด เออกระบอมมาตรองงาตะเมินโรดตะเลงตรกถนนเยอะ อ๋อไม่มายตรกงาตะเมินโรดก็ไหลตรกสั่งปลือสำเล็กจะอาปอง มันไอ้อ้อยลือไปในกรอกโม เฮ้ยเฮ้ยอ่ะโรคนี้ไม่ไม้เมา จ้า อ๋อนางรำหนูของกรอยปีเนี้ยจับกรอกโม จะออกกระวาววาวเอ้ย อากระวาวไหนวาววัง จ้าจ้า จะออกกระวาววาวเอ้ย กระวาวในวาววังเนี่ยเอ้ยวันน้อยแต่บองสลับ เนี่ยเอ้ยอ่านนังยัวทำไมตี ยา เฮ้ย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 จ้าจ้า เฮ้ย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 อ่าในเรื่องนี้เราเบอร์อะไรตีเนาะ สัตว์ไรเอ่ยเนียงไตร ไตรเอ่ยจะเนียงไตร อันอไตรเอ่ยเนียงไตร ไตรเอ่ยจะเนียงไตรว่าเนียงจังบานไปนอปไหน เนี่ยเอ่ยเอาอยู่ปรจะยังบางยา เฮ้ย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  จ้า បើសិននាងបានមកបងនាងអើយស្នំស្រីរំពីចាមានហើយបងនាងបានមកបងនាងអើយស្នំស្រីរំពីបើសិននាងបានអេងទៅគីនាងអើយបងគក់ទ្រូងស្ដាយក្រោយហេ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 เอาเอาพยายามไปเฮ้ย ញ៉ាញ៉ាជេអើយនាងអើយលូទុំឯងចង់រស័យអាចាអកចាញ់ណាជេអើយខ្លួនទុំឯងចង់រស័យនាងធ្វើខ្លួនឯងយួរប្តីនាងអើយចង់ក្បិនឡៃមិនហត់មកក្រវ៉ាវបងអើយនាងអើយចង់ក្បិនលែងមិនហត់ហេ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 អាចា អក្លូនមួយតមាត់មួយគ្រឿងបានជិនសពហេហេហេបើសិនណាខ្លួនមួយតមាត់មួយគ្រឿងបានជិនសពនាងអើយខ្លួនមួយចិត្តសពនាងអើយជិនក្រៅឯងចៅក្នុងអូនតាបងអើយនាងអើយជិនក្រៅចៅក្នុងហេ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 អា โอ้อีนาพี่เลี้ยงนางรำมือมือผ่องเด้อ ลิบลังกระหอมฮือนาลิบธรรมชาติ បងអើយអកសត្វនេះនាងអើយបងអើយអកសត្វបងអើយអកសត្វនេះក្រៅបងអើយអកអើយអកសត្វអកអ เต้าบัดเนี่ยอ้อยเต้าแต่ตรูนม ออกเออเต้าบัดเนี่ยอ้อยเต้าแต่ตรูนม ฮัจ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นักมงตรกกระสังเน เนียงเอ้ยหล่อเอ้ยจำเล นักมงตรกกระสังเน เนียงเอ้ยหล่อเอ้ยจำเล จำมือ จำพนีก็บางโอ้ยแม่สู้โอย จำมือจำพนีก็แม่แม่สู้โอยก็ไม่เจ้าที่ไทยเนินเนี่ย ลิงกันตรึมประมาณโรงเทศบ้านคันสลาเนาะ เอาคุยตรีไรบ้านอย่างสปาโอ้ยเนาะ อ่ะ เอาพเนสเต็กเนาะ อ่ะ วัด โอ้ อ่ะเอาลูกพเนเฮยเซิน อ่ะถอยรถโม เดินนางรำ เออ เอหน้าเหมือนเนาะโอ้ก็รอเธอก็ไม่บะนอ เออรนายจอกเจ็บกลมก็กรอกโมเนอร์แม่ เอ้ย โกนโกดาลาปึกมนายเอ้ยจำปึกเนกตลาทำไม ประกอบใจโมดาลาปึกมนายเอ้ยจำปึกนาเองตลาทำไม โอโจ โอจุมเน วากรมไตร มนายเอ้ยตั้งวัดเน วารลาคนียัง โอละ อาเอ้ยโอจุมาตั้งอังเน จารลาคนี โกจำเรียมาอ่อนกราม มนายมิงเอาปุงอาเมีย เอ้ย มนายมิงอาปุงเอ้ยเมีย เนมนายเองตโรเนีย มนายเอ้ยกันตรึงโกนเนเองนัดนาทำไม โอละ ไตรเอ้ยมนายเอ้ยกันตรึงโกนเนเองนัดนาทำไม เฮ้ย อาจารย์น่าเนอะ ตาไตรเอ้ยเนียงไตรเนียงเอ้ยไตรเอ้ยนี่จอเนียงอาไตร อาไตรเอ้ยเนียงไตรงมเอ้ยไตรเอ้ยจอเนียงอาไตร อากนอไม่ไตรเนียงเอ้ยบังคือตามเนเองโบราณ โอละ เนียงเอ้ยเนียงเอ้ยบังคือตามเนเองโบราณ ก็เพราะบางรู้รวง เนียงเอ้ยเองจัดหน้าการเอ้ย เนียงเอ้ยนอจัดการ บางเสมอจำจัดนอโบราณ เนียงเอ้ยอ้อยแต่บ เนโนบานนาเจียง โอลา เนียงเอ้ยเนียงเอ้ยอ้อยเสกไรอาโนบานนาเจียง เฮ้ย เออพี่สระระบองก็ อ่า เฮ้ยอาจารย์โมจ้า เอ พอเลินบางเอ้ยเลือนถอยเอเลย จะพกเลินบางเอ้ยเลือนถอย เอเลยนาในอาจะบอก สนาในเอกบองจะบัง ลอเนียงเอ้ยสนาใน จะบองจะบัง เอ บางที่เมืองโยนทูนลอลาเอกเมืองฝรั่ง บางที่เมืองโยนทูนลอลาเอกเมืองฝรั่งสนาในจะบองจะบังจะบังยัวเอ็งไตรขมเมา ลอบองเออจะบังยัวเอ็งไตรขมเมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอาจารย์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่า
เอ่อ